สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ครับผมนะมาอัปเดตและมาเตือนกันนิดนึงก่อนนะครับในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟสที่หนึ่งแล้วกันนะครับซึ่งวันนี้ขออนุญาตนะครับมาแบ่งปันนะครับแล้วก็เตือนให้ทุกท่านรับทราบใครที่ได้รับสิทธิ์นะฮะโครงการคนละครึ่งเฟสที่หนึ่งนะครับเสี่ยงถูกตัดสิทธิ์นะครับในเฟสสองหากไม่ทำตามกฎนี้นะครับซึ่งอาจจะมาแบ่งปันและย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะหลายท่านอาจจะรับทราบอยู่แล้วนะครับมีข้อมูลอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันแน่นอนว่าหลายท่านรับทราบแล้วครับว่าเฟสสองจะเกิดขึ้นนะครับในต้นเดือนนะครับของปีหน้าคือปีหกสี่เนี่ยนะครับส่วนวันไหนเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันแต่ที่สำคัญก็คือปัจจุบันนี้นะครับคนที่ได้รับสิทธิ์เฟสหนึ่งจำนวนสิบล้านสิทธิ์เนี่ยนะครับต้องดำเนินการอย่างไรนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับเอาละนะฮะก่อนที่จะไปลงรายละเอียดนะครับอยากให้ทุกท่านเห็นภาพอีกสักนิดหนึ่งใครที่รอบที่หนึ่งเนาะนะครับซึ่งตั้งแต่ใช้สิทธิ์มาตั้งแต่ยี่สิบสามตุลาคมถูกไหมครับถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนั้นนั่นคือนะครับหมดโครงการรอบที่หนึ่งเนี่ยคือเจ็ดสิบวันปัจจุบันวันที่ยี่สิบห้าถ้านับวันนี้ด้วยก็คือใช้ไปแล้วสามสิบสี่วันเหลือสิทธิ์นะครับในการใช้ในโครงการนี้นะครับสามสิบหกวันถูกไหมเพราะว่าถ้านับวันพรุ่งนี้ถึงสิ้นเดือนเนี่ยซึ่งพฤศจิกายนก็สามสิบวันนะครับเหลือห้าวันเดือนหน้านะครับธันวาคมเนี่ยมีสามสิบเอ็ดวันนะครับเพราะฉะนั้นห้าวันบวกสามสิบเอ็ดก็เป็นสามสิบหกวันนะครับเราก็จะเห็นว่านะครับเหลือสามสิบหกวันในการใช้ของรอบที่หนึ่งแต่หลายท่านสมาชิกนะครับผมยังไงก็รายงานตัวหน่อยก็ได้ครับว่าปัจจุบันนี้ท่านใช้สิทธิ์หมดไปหรือยังใครใช้สิทธิ์หมดไปแล้วนะครับก็อาจจะต้องนะรอคอยกันนิดนึงนะครับเข้าใจเลยว่ามันรอนานนะครับซึ่งอยากจะใช้ในเฟสสองต่อแล้วเข้าใจเลยครับท่านนะอ่ายังไงก็มาพิมพ์แบ่งปันกันนะครับในเฟสที่หนึ่งรอบที่หนึ่งแล้วกันเนาะนะครับที่ใช้ใครใช้หมดเหลือเท่าไหร่ก็มาแบ่งปันกันส่วนรอบที่สองที่เปิดนะครับในเดือนพฤศจิกายนคือวันที่สิบเอ็ดถูกไหมสิบเอ็ดพฤศจิกายนเนี่ยนะครับในรอบที่สองเนี่ยถ้านับตั้งแต่สิบเอ็ดจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยราวๆประมาณห้าสิบเอ็ดวันณปัจจุบันเนี่ยคือวันที่ยี่สิบห้าถ้านับวันที่ยี่สิบห้าคือวันนี้ด้วยใช้ไปแล้วสิบสี่วันครับก็ยังเหลือที่เราสามารถใช้ได้คือสามสิบหกวันครับท่านนะก็ยังเหลือเวลาอยู่นะครับท่านก็สามารถที่จะดำเนินการใช้อย่างต่อเนื่องได้นะครับส่วนในรอบที่สามถูกไหมก็คือล่าสุดเลยก็คือวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าสามที่ผ่านมาซึ่งถ้านับวันที่สิบเก้าจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยก็ราวๆประมาณสี่สิบสองวันใช้ไปแล้วณวันนี้คือยี่สิบห้าพฤศจิกายนถ้านับวันนี้ด้วยก็คือหกวันละเพราะฉะนั้นเหลือเวลาที่ท่านจะต้องใช้ในรอบที่สามนี้ซึ่งเสี่ยงที่สุดเลยก็คือสามสิบหกวันบริหารจัดการใช้ให้ได้เพียงพอครับผมเวลาสามสิบหกวันนี้นะก็เป็นกำลังใจให้นี่คือเป็นสิ่งที่อยากให้ท่านเห็นภาพก่อนนะครับในเรื่องของการใช้สิทธิ์นะครับเนื่องจากถ้าท่านใช้ไม่หมดภายในสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ท่านก็ไม่สามารถที่จะไปในเฟสที่สองต่อนั่นเองนะครับเอาละเดี๋ยวมาดูรายละเอียดในส่วนของวันนี้ที่อยากจะมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ คนละครึ่งเฟสหนึ่งครับรีบใช้สิทธิ์ด่วนเสี่ยงถูกตัดสิทธิ์ครับคนละครึ่งเฟสสองหากใช้ไม่หมดภายในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม คาดเปิดลงทะเบียนเฟสสองครับช่วงต้นมกราคมนี้นะฮะ นายพรชัยครับจีระเวชที่ปรึกษาเศรษฐกิจการเงินนะสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ความคืบหน้านะครับของโครงการคนละครึ่งครับที่เริ่มโครงการเมื่อวันที่ยี่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมาล่าสุดนี้มียอดการใช้จ่ายภายใต้โครงการคนละครึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพฤศจิกายนสองสามที่ผ่านมา มูลค่าการใช้จ่ายรวมครับผมนะ สองหมื่นสามพันยี่สิบสามจุดสี่ ล้านบาทโอ้โหตัวเลขไม่น้อยนะครับโดยการใช้จ่ายรวมดังกล่าวนะครับแบ่งสัดส่วนของประชาชนใช้จ่ายเอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านบาทครับคิดเป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และรัฐสมทบครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทคิดเป็น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนร้านค้าลงทะเบียนแล้วล่าสุดปัจจุบันที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับก็คือ เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ร้านค้าครับท่านก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากร้านค้าท่านสามารถที่จะลงทะเบียนนะครับรับสิทธิ์ในส่วนของการเป็นนะฮะร้านค้าเพื่อเข้าร่วมโครงการสิทธิ์คนละครึ่งได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งให้ขยายโครงการคนละครึ่งระยะที่สองหรือเฟสที่สองคาดว่าจะมีความชัดเจนครับผมในเดือนธันวานี้และเปิดให้ใช้จ่ายได้ในช่วงเดือนมกราคมนะครับสองห้าหกสี่เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ครับผมจากกระทรวงการคลังนะนะครับ ขณะที่เงื่อนไขครับของการลงทะเบียนเบื้องต้นครับผมกระทรวงการคลังชี้แจงว่าคนที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งนะครับเฟสสองจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะครับส่วนคนที่ลงทะเบียนเฟสหนึ่งไปแล้วจะต้องใช้สิทธิ์คนละครึ่งครับผมให้หมดภายในสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกสามจึงจะสามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสองได้อันนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านเข้าใจคอนเซปต์อยู่แล้วจะใช้หมดก่อนนะครับนะหรือจะไปหมดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมก็มีค่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะท่านบริหารจัดการการใช้ดีๆเสี่ยงสุดก็คือรอบที่สามนะฮะหลายท่านอาจจะยังใช้และมีเงินยังเหลืออยู่ในแอปพลิเคชันเป๋าตังของสิทธิ์รัฐโครงการคนขึ้นอยู่ก็บริหารจัดการใช้ได้ สำหรับเงื่อนไขนะครับคนละครึ่งเฟสสองเนี่ยนะครับ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวก่อนหน้านี้ว่าครับผมได้เตรียมเปิดโครงการคนละครึ่งเพื่อกระตุ้นกำลังการใช้จ่ายในเฟสที่สองช่วงต้นปีสองห้าหกสี่เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนถูกไหมหลังจากมาตรการระยะแรกได้รับการตอบรับนะครับจากประชาชนอย่างล้นหลามแล้วกันเนาะก็หลายท่านก็ชื่นชอบแหละนะครับทั้งนี้ฮะโครงการคนละครึ่งเฟสสองครับจะเริ่มในปีสองห้าหกสี่เป็นการขยายระยะเวลาของมาตรการออกไป จากเดิมสิ้นสุดเนาะในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะฮะ หกสาม นั่นคือเฟสที่หนึ่ง เพื่อกระตุ้นกำลังซื้อช่วงปีใหม่นะครับ ส่วนจะมีการเพิ่มสิทธิ์มากกว่า สิบ ล้านคนนะครับ หรือไม่นะครับ เนื่องล่าสุดเราได้ตัวเลขถึงเท่าไหร่ครับ สิบห้า ล้านคนเลยนะครับ เนื่องจาก สิบ ล้านคนของเดิมก็เพิ่มอีก สี่ นะครับ สี่ถึงห้า ล้านคนนะครับ อันนี้ก็คือข่าวล่าสุดนะครับ เดี๋ยวยังไงเรื่องตัวเลขก็อัปเดตกันเป็นระยะระยะเพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบและเต็มตัวนะครับเพื่อนำไปใช้จ่ายมากกว่า สามพัน บาทหรือไม่นะ ซึ่งแน่นอนว่าโครงการเฟสหนึ่งเนี่ยตลอดโครงการเนี่ยทางด้านของโครงการคนละครึ่งเขาให้ สามพัน บาทตลอดโครงการ นั่นคือเงินของรัฐถูกไหม แล้วก็แน่นอนว่าถ้าอยากจะใช้คุ้มค่าก็จะมีเงินของเราในแอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยถูกไหมอีก สามพัน ก็เป็น หกพัน บาทเลยนะ อันนี้คือในส่วนของในรอบที่หนึ่งหรือเฟสที่หนึ่งนะครับ ซึ่งมีการลงสมัครด้วยกัน สาม รอบอย่างที่เราได้เห็นภาพไป จะต้องไปดูครับในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าเกี่ยวข้องกับงบประมาณที่ใช้นะครับ แต่ยืนยันว่ารัฐบาลมีเงินเพียงพอนะครับนะต่อการที่จะเปิดในเฟสสองนี้และรายละเอียดนะครับอีกครั้งคาดว่าสรุปในเดือนธันวาคมอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันต่อว่าเดือนธันวาคมนะครับในเขาเรียกว่าการประชุมครม.นะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับก็จะได้รับข้อสรุปนะครับและรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสองนะฮะจะใช้เงินในส่วนพระราชกำหนดพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูผลกระทบโควิดนะครับผมนะฮะจำนวน สี่แสนล้านบาท ขณะนี้ครับเหลือประมาณการที่นำมาใช้จ่ายได้ก็คือ สองแสนล้านบาทนะครับ แต่จะต้องทำรายละเอียดเสนอสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ครับพิจารณารายละเอียดก่อนนะครับถึงจะนำ สองแสนล้านบาทเนี่ยนะครับมาทำการใช้ในโครงการเฟสสองหรือโครงการคนละครึ่งเฟสสองนี้ได้ ด้านนายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าถึงรายละเอียดนะครับคนละครึ่งเฟสสองว่าสำหรับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งครับผมในเฟสแรกท่านสามารถขอใช้สิทธิ์เฟสสองต่อได้เลยนะครับแต่มีเงื่อนไขคนที่ได้รับสิทธิ์เฟสแรกต้องใช้จ่ายเงินนะครับที่ได้รับจากโครงการเนี่ย สามพัน บาทให้ครบภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม จากนั้นทางระบบครับจะมีปุ่มนะครับหรือข้อความให้ผู้ลงทะเบียนเฟสแรกยืนยันว่าจะเข้าร่วมมาตรการต่อหรือไม่นะนะครับแล้วกดยืนยันก็จะสามารถเข้าร่วมนะครับในส่วนของ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม เฟสสอง ได้ทันทีนะครับนี่คือเป็นสิ่งที่อัปเดตกันนะครับทั้งนี้ครับผู้ที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองจะได้เฉพาะส่วนนะครับของโครงการในเฟสสองเท่านั้นนะครับไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะครับ สามพัน บาทในเฟสแรกเบื้องต้นคาดว่าทั้งหมดจะมีความชัดเจนในเดือนธันวาคมเช่นเดียวกันทั้งเรื่องวงเงินและก็จำนวนสิทธิ์ที่จะขยายเพิ่มโดยจะต้องไปดูวงเงินงบประมาณที่ใช้เบื้องต้นกระทรวงการคลังยืนยันว่า มีเม็ดเงินเพียงพอในเฟสสองนี้นะครับนี่ก็คือเป็นข่าวอัปเดตล่าสุดนะครับและเป็นการเตือนอย่างที่เราแจ้งไปในส่วนของสามรอบเฟสที่หนึ่งที่ท่านได้รับนะครับในเรื่องของการใช้สิทธิ์ไปแล้วรอบที่หนึ่งไม่น่าเป็นห่วงนะทุกท่านเพราะว่าหลายท่านนะสมาชิกหลายท่านก็เริ่มแจ้งมาแล้วว่านะครับในเรื่องของการใช้นะครับสิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยได้หมดไปหลายๆท่านแล้วนะท่านก็สบายใจได้ในรอบสองและรอบสามท่านต้องนะฮะวางแผนการใช้นั่นคือการเตือนวันนี้ขออนุญาตมาเตือนให้กับนะครับทางด้านของผู้ที่ได้รับสิทธิ์รอบที่สองและรอบที่สามรับทราบกันนะครับซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องบริหารจัดการใช้เนื่องจากเหลือสามสิบหกวันถ้านับวันนี้เป็นต้นไปจนถึงนะครับสามสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยนะครับสามสิบหกวันนี้ท่านบริหารจัดการให้ได้นะครับผมผมเชื่อมั่นว่าท่านทำได้นะครับและอาจจะหมดก่อนด้วยซ้ำเนื่องจากอะไรครับถ้าท่านนะฮะใช้ไปบ้างแล้วมันก็จะเหลือบริหารจัดการอีกไม่กี่วันละครับที่ท่านสามารถใช้ได้นะนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับทุกๆท่านเลยในเฟสที่หนึ่งส่วนอีกกลุ่มนะครับที่ทำการลงเนาะเฟสที่หนึ่งนะครับซึ่งลงไม่ทันลงแล้วถูกตัดสิทธิ์นะครับแล้วพิมพ์มาสอบถามนะครับว่าเอ๊ะเราจะนะครับมีสิทธิ์ลงในเฟสสองหรือไม่นะครับเนื่องจากนะครับรายละเอียดมันยังมาไม่ชัดเจนแล้วกันเนาะนะครับขออนุญาตติดตามข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องและถ้าชัดเจนอย่างไรในกลุ่มดังกล่าวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับลงลงแล้วได้สิทธิ์แล้วแต่ไม่ได้ใช้ตามกำหนดระยะเวลาเพราะเข้าใจผิดนะฮะว่าข้อความนั้นเนี่ยนะครับมันจะต้องใช้ในวันแรกแต่เผอิญว่านะครับมันใช้ไม่ทันนะครับก็เลยถูกตัดสิทธิ์ไปนี่คือกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองนะครับพยายามลงแล้วนะครับยังไงยังไงก็ลงไม่ทันนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มที่สองใหญ่ๆรวมไปถึงในกลุ่มที่สามที่ไม่เคยลงเลยนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับว่าสามกลุ่มนี้จะมีเงื่อนไขอะไรนะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบแล้วก็เตรียมพร้อมในเรื่องของการที่จะลงในเฟสสองนะครับผมต้นเดือนมกราคมที่จะเกิดขึ้นเป็นของขวัญปีใหม่จากทางด้านของรัฐบาลและกระทรวงการคลังนะครับผมเอาละวันนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และที่สำคัญครับผมนะอย่าลืมกดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราครับผมวันนี้ช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องร่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ